ข้าวดีดตัวปัญหานา20 ไร่ได้4 ตันจะแก้ยังไงตามไปดู
รอบที่แล้วนี่20ไร่ได้ข้าวแค่4เกียร์เองครับ ได้ข้าวน้อยมากเลยหญ้าทั้งนั้น รอบที่แล้วลุงบอกว่าหญ้าเยอะมากเลยครับ หลังจากหมักเทนเดอร์ไปแล้ว ลุงบอก รอบนี้เบามากเลย
วิธีที่1หลังจากเก็บเกี่ยว ให้ย่ำฟางให้จมน้ำแล้วใช้เทนเดอร์1 ลิตรผสมน้ำ100 ลิตรฉีดพ่น 2.5 ไร่หมักไว้10 วัน จะทำให้ฟางเปื่อยยุ่ยกลายเป็นปุ๋ยอย่างดี จากธรรมชาติ
นาที่ ใช้เทนเดอร์หมัก ลุงแอดได้หว่านแล้วไหมครับ สวัสดีครับวันนี้ฟางประโยคมาดูนา ลุงแอดครับ ลุงแอดป้าแจ้ว เดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ ไส้เดือนขึ้นเต็มเลยครับ แปลงนี้ลุงว่าน้ำท่วมฝนตกไม่หยุดเลยครับ ข้าวเพิ่งจะ ขึ้น แล้วก็น้ำเพิ่งจะแห้งไป กำลังเกี่ยวครับ แปลงนี้เป็นกข49ครับ ทั้งหมด20ไร่ นี่ครับข้าวกำลังขึ้น เดี๋ยว รออีกสัก อาทิตย์กว่าๆก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง มากกว่านี้ครับ ดูรอบนี้ไม่ค่อยมีหญ้านะครับ